การลงต้นทุนงานอื่นๆ งานอื่นๆ คืองานบริการเสร็จภายในร้าน เช่น เปลี่ยนหลอดไฟเลี้ยว 50 บาทรถมอเตอร์ไซค์ แต่ต้นทุนหลอดไฟราคาหลอดละ 5 บาท หากต้องการเห็นกำไรสำหรับรายการนี้เราสามารถบันทึกต้นทุนได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ค่ะ ในหน้าสร้างบิล กรณีที่ลูกค้ามีการทำรายการบริการอื่นๆ เราทำการกรอกยอดค่าบริการงานอื่นๆ ได้เลยค่ะ เลื่อนเมาส์มาด้านล่างตรงช่องอื่นๆนะคะ เราสามารถทำการกรอกรายละเอียดค่าบริการได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มชำระเงินสีแดงด้านล่างค่ะ ในส่วนนี้เราทำการบันทึกรับชำระเงินได้เลยค่ะ เมื่อเราบันทึกรับชำระเงินเสร็จนะคะ เราสามารถใช้ทางลัดในหน้านี้ได้ค่ะ เพื่อบันทึกต้นทุน ด้านบนนะคะจะแสดงแท็บทั้งหมดค่ะ เราทำการคลิกแท็บอื่นๆ จากนั้นทำการกรอกค่าธรรมเนียมต้นทุนได้เลยค่ะ เสร็จแล้วคลิกปุ่มบันทึกค่ะ เมื่อบันทึกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราไปที่แท็บด้านซ้ายมือเมนูรายงานค่ะ จากนั้นเลื่อนเมาส์มาด้านล่างคลิกเมนูกำไรค่ะ หน้ารายงานกำไรนะคะ ตรงช่องอื่นๆ ก็จะแสดงยอดกำไรที่เราทำการหักต้นทุนแล้วค่ะ เพียงเท่านี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นค่ะ